หน้าพี่คุ้นๆนะเนี่ย
หน้าตาเหมือนมีทีม
เซเลบที่ไหน
<laughs> หน้าตาเหมือนมีทีมฟุตบอล <laughs> ไม่ใช่ไปออกใหม่เนี่ย
ออกมายี่สิบกว่าล้าน
ใช่
มาดูที่เต็นท์คุณพงษ์ได้เลยมาจัดให้เลยสดๆเลยคันนี้เด็ดมาก
เออ มาดูเลย ใช่ค่ะ ราคาดีดีรุ่นตัวเนี้ย ชื่อน้องเฮงเฮง
น้องเฮงเฮง
ใช่ภาษาไทยชื่อน้องเฮงเฮงภาษาอังกฤษชื่อน้องลิชชี่
น้องลิชี่ สมเป็น Lamborghini ขับสี่ ขับมันมาก เกียร์ช่วงล่างเครื่องพร้อมลบ สภาพใกล้ๆเคียงมือหนึ่งเลยอยากได้เว้ยใครอยากได้คันนี้รีบมาจัดให้ไวหาไม่ได้แล้วหายากแล้วรุ่นนี้รีบมาจัดกันให้ไวเลยแล้วเจ้าของให้ราคาพิเศษด้วย ยังไงคะเนี่ยคันนี้
อ่าคันนี้นะคะ
จะมาฝากขายกับผมใช่ไหม
ใช่ค่ะมาฝากขายนะคะก็
มีคนแนะนำมา
ใช่มีคนแนะนำมาบอกว่าถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์ต้องมาที่นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ
ทำ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะ
ฝากในอ้อมใจ
ใช่ ก็คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ด
ใช่ แล้วก็เป็นตัว special ด้วยเนี่ยนะคะ
special มัน special ตรงไหน
ใช่ หลังคาแก้ว ตรงนี้ตรงตรง
หลังคาแก้วเป็น Gallardo ห้าหกศูนย์ขีดสี่
ใช่
ครับ
ถูกใช่ห้าหกศูนย์ขีดสี่แอล
ห้าหกศูนย์ขีดสี่
พี
อาร์ พี ห้าหกศูนย์ขีดสี่
ใช่ค่ะ รุ่นตัวเนี้ยชื่อน้องเฮงเฮง
น้องเฮงเฮง
ใช่ภาษาไทยชื่อน้องเฮงเฮงภาษาอังกฤษชื่อน้องลิชชี่
น้องลิชี่
ใช่ค่ะเออนะคะ ก็ตัวเนี้ยคือตั้งแต่ซื้อมาก็ค้าขายดี
ค้าขายดีเลย
ใช่ค้าขายดีนะคะ
ขายออกไปเฮงเลยนะ
ใช่จริง ขอบอกว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะ
แอร์เย็นเจี๊ยบด้วย
เออถูก
เยี่ยม
ค่ะ
แอร์เย็นเจี๊ยบด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผม test ให้เลยแอร์เย็นเจี๊ยบเนี่ยชอบจริง
โอเค นี่เนาะ
อ่ะเรื่องรถจบไปแล้วอ่ะผมอยากรู้ว่าพี่เป็นเซเลบหรือเปล่าหน้าพี่คุ้นๆนะเนี่ย
เออเรื่องเราจบ อย่าอย่า
เป็นเซเลบหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หน้าตาเหมือนมีทีมฟุต
เซเลบที่ไหน
หน้าตาเหมือนมีทีมฟุตบอล ไม่ใช่เราเล่น
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ใช่ค่ะ
เซเลบหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
โอ้ ยไปมีร้านส้มตำเล็กๆไม่ใช่
เราส้มตำเลยไม่ใช่เลย
มีร้านส้มตำเล็กๆ อยู่พัทยา
หน้าคุ้นมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเออโอเค
หน้าคุ้นมากเลยเนี่ยคนดังที่ไหนเนี่ย
โอ้ยใจเย็นแหมคุณน้องก็หน้าตาเหมือนพระเอกเอาตกลงโอ้
โอ้ยขอบคุณมากพี่
ยนี่นี่เล่นละครอยู่ช่องไหนจะช่องแปดช่องวัน
ช่องอะไรก็ไม่รู้
วันนี้ก็ได้มาเจอคนหล่อก็เลยเอารถ
โอ้ขอบคุณครับ
หล่อๆมาฝากขายด้วยเลยนะ
โอ้โห หล่อจริงฮะคันนี้
เออเนาะแล้วก็มีมีอะไรอยากรู้เรื่องรถอีกไหมมีผู้ชมทางบ้านอยากรู้เรื่องอะไร
อยากรู้เรื่องพี่มากกว่าครับ
อ่ามาถามมาหนึ่งคำถามอ่ะว่ามา
ทำไมเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ยังดูสาวอยู่
เคล็ดลับนะคะผู้ชมทางบ้านถ้ามีเคล็ดลับเราก็จะแชร์กันนะการขับรถซุปเปอร์คาร์ทำให้เราสาวขึ้นค่ะเฮ้ แล้วโดยเฉพาะเวลาเราขับรถซุปเปอร์คาร์ไปทองหล่อนะคะเราจะมีความกระชุ่มกระชวยมาก ความจริงมาขาย
ขับคันนี้ไปทองหล่อบ่อยเหรอ
อ้าวใช
ไปร้านไหนเนี่ย
่ อุ้ยอยากให้บอก ค่ะก็การมีซุปเปอร์คาร์จะทำให้เรากระชุ่มกระชวยขึ้น
กระชุ่มกระชวยขึ้น
ถูก เราน้องแมนว่าไงหรือไม่จริงทุกคนที่มาขับซุปเปอร์คาร์กระชุ่มกระชวยขึ้นหมดเลย
มันตื่นเต้นนะ
ใช่เพราะว่ามันสตาร์ททีมันบึ้นทีอ่ะ
บึ้นทีหัวใจมันสั่น
ถูก ใช่ฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะมีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยเนี่ยรับน้องไปต่อเลย
แล้ววันนี้คือฝากจอดที่เต็นท์เลย
ฝากเลย
เชื่อใจกันมากฝากจอดที่นี่เลยโอเค
ใช่ตอนแรกอะเอางี้เอาจริงๆว่าตอนแรกคิดสองจิตสองใจว่าจะฝากดีไหม
จะฝากดีไหม
แต่พอเราเห็นแล้วแล้วเราก็วนดูแล้วแล้วเราคิดว่า
ครับ
เอ้ยที่เนี่ยมีรปภมีกล้องวงจรปิด
มีรปภ จำปิด
ใช่ แล้วก็มีรถซุปเปอร์คาร์คันอื่นด้วยนะคะแล้วเพื่อนแนะนำมาอีกว่า
อ่า นี่ไม่แนะนำมาอีก
ใช่ว่าดีไว้ใจได้
ดี ครับ
ทำธุรกิจมา สี่สิบ ปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณพ่อถูกป่ะเมื่อกี้
สี่สิบปี ใช่ครับใช่ครับ
ระหว่างเธอไม่อยู่ฉันสัมภาษณ์พ่อเธอแล้ว
โอ้โห โอ้ยสัมภาษณ์คุณพ่อมาแล้วด้วย
แล้ว ใช่เป็นเพื่อนกับพ่อเธอแล้วนะ add ไลน์กันแล้ว
เป็นเพื่อนคุณพ่อผมแล้วด้วยโอ้โห
โอ้ ถูกแลกไลน์กันแล้ว
ไม่ธรรมดาว่ะพี่
เออใช่เดี๋ยวจะชวนพ่อเธอไปลำไทเก๊ก
ลำไทยเก๊กด้วยโอ้โห
<laughs> ไม่ก็เนี่ยค่ะก็เลยมั่นใจ
ครับ
ก็เลยเอามาฝากใครอยากดูรถนะคะ
มาดูที่เต็นท์คุณพงษ์ได้เลยมา
เออ ใช่เต็นท์คุณพงษ์นะคะ
มาจัดให้เลยสดๆเลยคันนี้เด็ดมาก
มาดูเลย ใช่ค่ะ ราคาดีดีเอ๊ะใช่ถูก
ราคาดีดี ดีมากด้วยคันนี้
ใช่ค่ะอ่ะ
ราคากับสภาพนี่แบบถือว่าคุ้มจัดเลยแหละ
เฮ้ยจริง สภาพดีจริงๆ เพราะว่าถือว่าถ้าไปถ้าไปออกใหม่เนี่ย
ออกมายี่สิบกว่าล้าน
ใช่
ห้าหกศูนย์ขีดสี่
ถูก ซื้อคันนี้นะ ออกได้เหมือนออกได้สองคันอ่าแบบโอ้เงินไอ้จ่ายหนึ่งคันเท่ากับหนุนได้เท่านี้สองคัน
โอ้โหโคตรคุ้ม คุ้มจัดอะ
ใช่ถูก เอาเงินไปเที่ยวทริปสกีหรูๆ
<laughs>
ได้เลยอ่ะเพราะตอนนี้เขาฮิตใช่ปะกินเหลือเงินไว้กินโอมากาเสะอีกเพียบ
โอเค
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องด้วยฝากด้วยนะฝากน้องฝากเจ้าเฮงๆด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ